วันนี้แกมโบอยากให้คุณแตะ
จอย
แตะแต่เรื่องที่คุณชอบ
เราไม่ชอบนักดนตรีอะ
ทนได้ทุกเรื่อง
แต่เราชอบ
ซัพพอร์ตทุกความรู้สึก
ชอบรองเท้าแกอะ
ด้วย G Bold เทคโนโลยี
ทนดีว่ะเหมาะกับแกซื้อที่ไหนอะ
ให้คุณได้เป็นตัวเอง
งั้นเราไปซื้อด้วยกันไหม
อีกสักครั้ง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปซื้อออนไลน์
แกมโบ ซัพพอร์ต ได้ทุกเรื่อง ใส่แกมโบแล้วไป แตะแต่เรื่องที่เป็นคุณก็พอ